ห้าม ช่วยด้วยทุกคนเราบัก ตั้งแต่ต้นเลย ก็อย่างนี้ก็ชีสขา เมื่อสุธรรมจะได้ตายฉันอยากรู้ว่ามันเป็นไง มันนี่ ฉันว่าสุธรรมมันต้องตาย ช่วยด้วย อืม อืม อะ เออ เอาอะไรคำนี้ได้อีกอะ แต่ดิซิลี่ ฮะ เอาอีกตาย มันไม่เสียงแมวแล้วนะ
เรียนกินข้าวเลยไหม ฮะ
ยัง
ฮะเอาป่ะ
ยัง
ยัง แล้วจะไปซื้อเป๊ปซี่กินป่ะ
ซื้อ
อ่ะไปสิ
เอ เธอซื้อ เดี๋ยวซื้อตอน6 โมงเย็น
พรุ่งนี้ใส่ชุดจีนใช่ไหม
ใช่
ขอตั้งหน่อยของเลย เอาลงมา
อืม กว่าจะได้ กว่าจะออกได้นะ กว่าจะได้ออกได้นะทุกคน ดูราคานะ ดูนะ อันนี้ก็ตายค่ะ
วันที่14นะ Android อ่ะแล้วของเรา ฮะ ของเราต้องอัปเดตไหม ที่มันบอก14ถ้า14ไม่นั่นอ่ะ
เรียนกินอะไรอ่ะ
ขนมข้าวผัดข้าวผัดนี้ ยายอิ๋วเอาข้าวผัดมาให้ ของเราไม่เกี่ยวใช่ไหมเรื่องที่มันบอกวันที่14ถ้า ก็
เวอร์ชัน 10
ถ้า 5G
ที่จริงเราเกือบจะ
อะไร
อันบัก
ได้แล้วมันก็
ดูก่อนลง
รีบกลับมา
ถ้าไม่รู้อันนี้น่าจะได้นะ น่าดูนะ ถ้ามันบอก 5G เนี่ยมันน่าจะได้ เดี๋ยวให้เก่งดูเวอร์ชันให้
ของอินเวอร์ชันอะไร
อะไร
แม่รถ เขาบอกว่ารถยางรั่ว มีรถยางรั่วเหรอ ถามจริงไหมเนี่ย เอ๊ะ รถยางรั่วเหรอ
หืม โอ้ นี่มันเหลือกันแค่นี้แล้วเนี่ย เออ ทำไมมัน อ๋อก็แสดงว่าไอ้คนนี้มันยังโหลดยังไม่เสร็จ ใครมีใครเยอะมากกว่าฉันบ้างวะ โอ้ เออเว้ยอ่ะ นี่ง่วงอ่ะนี่ 7,500 ว้าว ทำไมมูลค่าของ เทสกี้ทองคำมันแพงจังวะ แล้วใครซื้อได้บ้างวะเนี่ย อืม แบบ แบบอมอ่ะ อืม อืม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  อืม อืม มันอยู่ไกลมันไม่ได้อยู่ใกล้ แค่อยู่นิดเดียวเองอะไม่ได้อยู่ใกล้สักหน่อย นี่นะ ทำไมฉันต้องอยู่ใกล้พวก killer ด้วย นี่ทำไมฉันไม่อยู่ไกลจาก killer แล้วฉันต้องโดนคนแรกอีก จับบ้า ถ้าเป็นฉันน่าจะคงน่าจะ bug แต่แรกละ bug ตรงพื้นอ่ะไม่ต้องเห็นต่อหน้าหรอก น่าเบื่อว่ะ เออบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย